หัวข้อ สามจุดสี่จุดสาม นะครับ ความต่อเนื่องนะ ในที่นี้ก็จะพูดถึงความต่อเนื่องของฟังก์ชันเชิงซ้อนนะครับ นิยาม สามจุดสาม นะครับ เรียก fz ว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ z เท่ากับ แซด ศูนย์ นะครับ ถ้า fz ศูนย์ หาค่าได้ และลิมิต fz เมื่อ z เข้าใกล้ แซด ศูนย์ มีค่าเท่ากับ fz ศูนย์ นะครับ จากนิยามนี้นักศึกษาน่าจะสังเกตได้ว่า มันก็เป็นนิยามที่ล้อกันกับ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันค่าจริงนั่นเองนะครับ เช่นในตัวอย่าง สามจุดสิบสาม นะครับ เขาบอกว่า fz เท่ากับ z กำลังสองเนี่ยต่อเนื่องที่ z เท่ากับศูนย์ เมื่อ z ศูนย์เป็นจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะครับ ตรงนี้เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะเหตุผลสองอย่างนะครับ ตรงนี้เพราะว่า ตัว แซด ศูนย์ เนี่ย หาค่าได้นะครับ สำหรับทุกๆ แซด ศูนย์ ที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ อ่า ตรงนี้หาค่าได้แน่นอนเพราะว่าถ้าเราแทนค่า fz ศูนย์ ลงไป fz ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่าเท่ากับ แซด ศูนย์ กำลังสอง ซึ่ง แซด ศูนย์ กำลังสอง ก็คือ แซด ศูนย์ คูณ แซด ศูนย์ นะครับ ยังไงก็หาค่าได้ คำนวณได้ไม่ยากนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ลิมิตของ f นะครับ z ศูนย์ อ่าของ fz นะ ของ fz เมื่อ z เข้าใกล้ z ศูนย์ ตัวนี้นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ z ศูนย์ กำลังสองเสมอ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ fz ศูนย์ นะครับ จากเหตุผลสองอย่างนี้ ก็เลยสรุปว่า fz เท่ากับ z กำลังสองเนี่ยต่อเนื่องที่ จุด z ศูนย์ ใดๆเลยนะครับ ทีนี้ถัดมาตัวอย่างที่ สามจุดสิบสี่ ตัวอย่างนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าถ้า fz นิยามแบบนี้นะครับ นิยามว่าจะมีค่าเท่ากับ z กำลังสอง ถ้า z ไม่เท่ากับหนึ่ง และจะมีค่าเท่ากับศูนย์ นะถ้า z มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าเราพิจารณาว่ามันต่อเนื่องไหมอ่ะสมมุติถ้าจะดูที่จุด z เท่ากับหนึ่งนะครับ คำตอบก็คือ fz นี้นะครับอ่า fz นี้ไม่ ต่อเนื่องแน่นอนนะ ไม่ต่อเนื่องนะครับ ที่ z เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร ถามว่า ถามว่าไอตัว แซด หนึ่ง นี้หาค่าได้ไหม f เอฟ หนึ่ง นะครับ พูดผิด เอฟ หนึ่ง นี้หาค่าได้ไหม คำตอบก็คือหาค่าได้นะครับ เพราะว่าเขากำหนดไว้แล้วว่า fz เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ ถ้า z เท่ากับหนึ่ง แสดงว่า เอฟ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ แสดงว่าเงื่อนไขแรกของของการต่อเนื่องเนี่ยมันได้ แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ไม่ได้นะครับ ก็คือ ถ้าเราพิจารณาลิมิตของ fz เมื่อ z เข้าใกล้หนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสอง อ่ามันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสองนะครับ ตามสูตรนี้เลย ปกติเวลา take limit ใช่ไหม เราก็จะเอาสูตรสูตรของไอ้ตัวเนี้ยในส่วนที่ z ไม่เท่ากับหนึ่งมา เสร็จแล้วก็แทนค่าหนึ่งลงไป แสดงว่าลิมิตเนี้ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ เห็นไหม แต่ไอตัว เอฟ หนึ่ง เนี่ย มันมีค่าเท่ากับศูนย์ จากนิยามนะครับ เห็นไหม ดังนั้นสองตัวนี้ไม่เท่ากัน อ่า ดังนั้นถ้าเราพิจารณา fz ที่ z เท่ากับหนึ่ง เราก็เลยบอกว่าเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องที่ z เท่ากับหนึ่ง เพราะอะไรนะครับ ก็ให้เหตุผลไปนิดนึง เพราะนะครับ เพราะ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ แต่นะแต่นะครับ แต่ลิมิตของ fz นะเมื่อ z เข้าใกล้หนึ่งนะครับ มันมีค่าเท่ากับหนึ่ง สองตัวนี้ไม่เท่ากัน ก็เลยเป็นเหตุผลว่า fz จะไม่ต่อเนื่องที่ z เท่ากับหนึ่งนะครับ